ตื่นเต้นในช่วงแรก ทรงวุฒิเปิดใจหลังลงตัวจริง ช่วยกิเลนต่อหน้าแฟนบอล ทรงวุฒิ ใคร่ครวญ ปราการหลังดาวรุ่งกิเลนผยอง เปิดใจหลังได้ลงเล่น สิบเอ็ด ตัวจริง ในเกมบิ๊กแมตช์นัดเจ้าสิงห์เจ้าท่า ศูนย์ต่อศูนย์ เผยเสียดายที่ไม่ชนะในเกมนี้ โดยทรงวุฒิ ใคร่ครวญ กองหลังดาวรุ่งของเมืองทองยูไนเต็ด ได้โอกาสลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง เป็นเกมแรกต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียม ในเกมที่ทีมแบ่งแต้มกับการท่าเรือ เอฟ ซี ศูนย์ต่อศูนย์ ซึ่งหลังจบเกม ปราการหลังเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ได้ออกมาเปิดใจว่า ก็เป็นเกมที่สนุกครับ เราน่าจะเก็บ สาม แต้มได้ในบ้าน แต่การได้แต้มเดียว ก็ถือว่ายังมีค่ากับเราครับ กับการเล่นวันนี้ โดยระบบและวิธีการ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ เพราะเกมนี้เป็นการได้เล่นตัวจริงเกมแรกในบ้านของผม อาจจะมีความตื่นเต้นบ้างในช่วงแรก แต่ในการพยายามปรับตัว พยายามเล่นในเกมของเรา ตามที่โค้ชสั่ง ก็เสียดายครับ ที่เราไม่ได้สามแต้มในบ้าน แต่ยังดีที่เราได้แต้มในบ้าน หากจะให้คะแนนตัวเอง ผมก็ไม่รู้ครับ ก็ให้ครึ่งๆแล้วกันครับ หวังว่านัดหน้าจะเก็บสามแต้มได้ครับ ก็พร้อมลงเล่นเสมอครับ ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมในศึกลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม แมตช์เดย์ที่ เก้า ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด เตรียมออกไปเยือนโปลิศเทโร เอฟซี ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม ณ สนามบุญญจินดา เวลา สิบแปด นาฬิกา